มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผลงานยอดเยี่ยมไม่ทำให้ผิดหวัง แบดมินตันไทยสร้างสถิติในโอลิมปิก เวียดนามผวา เรียกว่าเป็นข่าวที่น่าทำให้แฟนๆชาวไทยมีความสุขไม่น้อยนะคะ กับผลงานของนักแบดมินตันไทย ในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ ล่าสุดนะคะยังคงไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังกับผลงานทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มกันที่การแข่งขันประเภทชายคู่รอบที่สองกลุ่ม บี ระหว่างเอ็มสุภักดิ์จอมเกาะกับสกายกิตตินุพงศ์เกตเรน คู่มืออันดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกนะคะ ที่สามารถเอาชนะเช็คไปได้แบบสบายๆ สองต่อศูนย์ เซตค่ะ การันตีการผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อด้วยแบดมินตันอีกคู่ที่ทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันกับคู่แบดมินตันที่ถือว่าเป็นตัวเต็งของทีมชาติไทยก็คือ แบดมินตันในคู่ผสมระหว่างบาสเดชาพล พัวรานุเคราะห์กับ ปอปอทรัพย์สิรี แต่รัตนชัยคู่มืออันดับที่ หก ของโลกที่สามารถเอาชนะแอนจีเรียไปได้ สองต่อศูนย์ เซตค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ การันตีการผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายของรายการเป็นสมัยที่สอง หลังจากที่ทั้งคู่เคยผ่านเข้าไปเล่นในรอบนี้แล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ผลงานยอดเยี่ยมไม่ทำให้ผิดหวัง แบดมินตันไทย สร้างสถิติในโอลิมปิก เวียดนามผวา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ